มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่น่ารักหลายๆท่านที่ first impression เลยอ่ะที่เห็นผมครั้งแรกแล้วเข้ามาดูผมครั้งแรกหรือรับชมผมครั้งแรกแบบผ่านๆแล้วรู้สึกไม่ชอบที่หน้าผมเลยเกลียดผมว่าค่อนข้างที่จะ anti หรือว่ามีอคติต่อผมด้วยซ้ำผมเชื่อว่ามีอย่างน้อยๆก็ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมเชื่อว่ามีแต่ว่าพอหลังจากที่ได้ลองเปิดใจนะครับให้กับผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้นะครับผมที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีเจตจำนงที่จะทำให้ทุกๆคนเอาชนะความกลัวพอลองได้เห็นถึงการกระทำและนัยยะของผมสัมผัสผมได้ลึกขึ้นเยอะขึ้นแล้วเริ่มเปิดใจนะครับผมยอมรับผมเป็นหนึ่งในครอบครัวของท่านนะครับผมเชื่อว่าในนี้มีครับผมผมต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เปิดใจนะครับแล้วก็ยอมรับผมนะครับแล้วก็เข้าใจถึงเบื้องลึกในเจตนาของผมผมอาจจะมีเอะอะพะเว้ยไปบ้างอาจจะมีหยาบอาจจะมีสบถคำหยาบบ้างหรืออุทานแบบฟังแล้วมันไม่ไม่ค่อยรื่นหูบ้างแต่นี่คือโลกของความเป็นจริงผมไม่สามารถที่จะนั่งพับเพียบไลฟ์สดใส่สูทผูกไทได้นะครับผมสิ่งที่ผมพูดก็แค่ก็แค่เป็นคำสบถอุทานไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หรือแบบสบถคือผมไม่ได้ตั้งใจจะด่านะครับผมตรงนี้แต่ก็เพื่อที่จะให้มันเข้ากับโลกของความเป็นจริงไม่เฟกนะครับผมนะถ้าผมจะพูดครับทุกคำไม่ไม่สบถเลยมันก็ดูยังไงอยู่นะครับผมแต่ผมไม่มีเจตนาเจาะจงที่จะด่าหรือจะอะไรใครทั้งสิ้นนะครับผมการที่มามาแขวะแขวะกันหรือมามาแข่งกันด้วยน้ำลายมันหมดยุคแล้วนะครับผมสมัยนี้ถ้าจะวัดต้องวัดที่ฝีมือถูกไหมครับทุกท่านผม God Dragon ทำเพจครั้งแรกผมมีคนตามเพียงแค่หนึ่งคนวันนี้เพจผมคนตามหนึ่งล้านห้าผมไหว้สวยกว่าเดิมอีกครับทุกท่านผมไม่เคยลืมตัวเลยว่าเฮ้ยกูคือ God Dragon กูมีคนตามเป็นล้านไม่ใช่นิสัยผมนะครับผมบรรพบุรุษของผมนะครับไม่ว่าใครก็ตามสอนผมมาตลอดนะครับผมให้ผมจงอย่าลืมตัวและลืมตนนี่คือสไตล์ผมครับทุกท่านนะครับผม คนลืมตัววัวลืมตีนถึงเป็นกระเบื้องก็ไม่รู้จักบินเป็นแผ่นดินก็ไม่รู้จักด้านถึงชีพแม่งดับสิ้นจมดิ่งก็ไม่ทิ้งสันดานนะครับต่อให้อนาคตผมจะคนตามห้าล้านหรือสิบล้านคนทุกๆคนจำคำพูดของผมไว้นะครับดูแววตาของผมผมเป็นคนพูดหนึ่งทำสิบผมพูดจริงทำจริงผมไม่ชอบพูดเล่นถ้าพูดเล่นผมจะบอกเลยว่าพูดเล่นถ้าผมเอาจริงผมจะบอกว่าผมเอาจริงอนาคตนะครับผมถ้าผมคนตามถึงสิบล้านผมก็จะไหว้ทุกคนท่านี้ดีไม่ดีผมอาจจะไหว้สวยกว่าเดิมด้วยครับทุกท่านนะครับผมและปณิธานของผมคือผมจะทำให้โลกได้รู้นะครับผมว่าคนไทยในสาย paranormal ไม่แพ้ชาติใดในโลกถ้าเรื่องอื่นผมอาจจะไม่เก่งผมรู้ตัวนะครับผมแต่ถ้าเรื่อง paranormal adventure paranormal investigator หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับผมจะทำให้โลกได้รู้จักในนามคนไทยไม่ต้องชื่อผม God Dragon ก็ได้ God Dragon ไม่ต้องมีตัวตนก็ได้ครับแต่ผมอยากให้โลกได้รู้ว่าคนไทยแม่งก็เจ๋งอย่างน้อยๆมุมนี้ถึงแม้ว่าจะเล็กแต่แม่งแหลม นะครับผมจะทำให้ได้นะครับคอยดูครับทุกคนเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ผมเคยตั้งปณิธานแบบนี้ ผมเคยพูดแบบนี้ให้กับคนรอบข้างผมฟังสิ่งที่ผมได้มาคืออะไรรู้ไหมครับทุกท่านเสียงหัวเราะขบขันแบบไอ้เหี้ยมึงแม่งฝันละเมอฝันกลางวันหรือเปล่าแต่วันนี้ผมเดินมาได้หลายก้าวแล้วอย่างน้อยๆในเอเชียผมก็ถือว่าเต็งถูกไหมครับอย่างน้อยๆ paranormal ต่างชาติก็ได้เห็นว่าเฮ้ยคนไทยแม่งก็มีแบบนี้นะเว้ยถ้าเพราะฉะนั้นผมจะสู้ต่อไปครับทุกคนผมยังมีลมหายใจอยู่ครับผมยังมีลมหายใจอยู่ผมจะสู้ต่อไปนะครับแล้วสักวันหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องนี้โลกจะไม่บอกว่าคนไทยเป็นคนงมงายไหว้ต้นถั่วงอกผมจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คัดค้านในมุมนี้ที่เป็นตัวคอยคัดค้านไว้นะครับให้โลกได้รู้ว่าเฮ้ยคนไทยแม่งไม่ได้งมงายนะเว้ยคนไทยแม่งเจ๋งนะเว้ยคนไทยก็มีใจกล้านะครับและสายนี้ผมจะเดินให้สุดครับทุกคนผมทำได้นะครับผมถ้าผมยังมีลมหายใจและผมจะไม่ท้อผมจะสู้ต่อไปครับทุกท่านผมจำได้ผมเคยยืนร้องไห้กลางสายฝนแบบนี้เพราะผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆทุกคน ผมตะโกนด่าท้องฟ้าผมตะโกนต่อว่าทุกสิ่งนะครับผมว่าทำไงทำยังไงกูถึงจะหายกลัวผีผมทำทุกสิ่งนะครับทุกท่านจริงๆครับนี่คือประสบการณ์โดยส่วนตัวของผมหลายๆท่านถามผมเลยถามผมมาเยอะมากว่าผมทำอะไรผมทำอะไรมาทำไมจากเด็กที่กลัวผีคนหนึ่งจึงกลายเป็น Paranormal Thailand ได้ผมผ่านอะไรมาเยอะผมเจ็บมาเยอะผมร้องไห้กลางสายฝนมาเยอะทุกๆคน ไม่มีใครช่วยผมได้สมัยตอนผมเด็กๆยังไม่มี YouTube ครับสมัยนี้คุณอาจจะพิมพ์ได้เทคนิควิธีการสอนให้หายกลัวอาจจะมีนักพูดหรือวิทยากรหลายๆท่านมาพูดให้กำลังใจเต็มไปหมดแต่สมัยก่อนไม่มีสิ่งที่ผมจะทำคืออะไรครับทุกท่าน วิธีการลองผิดลองถูกผมลองผิดลองถูกมาเยอะมากครับและที่สำคัญที่ผมมีทุกวันนี้ได้เพราะคำดูถูกครับผมผมแปลเปลี่ยนคำดูถูกทั้งหมดให้กลายเป็นพลังพลังอันยิ่งใหญ่ไม่ได้ต่อสู้กับใครทั้งสิ้นแต่สิ่งที่ผมต่อสู้คือผมต่อสู้กับตัวเองผมเอาชนะมันด้วยตัวเองครับด้วยคำสอนของครูบาอาจารย์หลายๆท่านด้วยพฤติกรรมหลายๆอย่างด้วยประสบการณ์นะครับผม Experience คือสิ่งที่สำคัญที่สุดทฤษฎีมีไว้เพื่อนำทางแต่ปฏิบัติมีไว้เพื่อเติบโตครับทุกคนนะครับผมไม่รู้ว่าใครเรียนทฤษฎีอะไรมาบ้างตำราไหนอะไรมาบ้างแต่ผมบอกได้เลยว่าตำราร้อยตำราก็มักจะมีข้อแตกแยกและแตกต่างกันออกไปเราไม่ควรที่จะยึดติดกับตำราเล่มใดเล่มหนึ่งทั้งสิ้นเพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่ยึดติดและมีอัตราและผลสุดท้ายเราจะมานั่งทะเลาะกันเรื่องของความเชื่อกูเชื่ออย่างนี้กูอ่านมาอย่างนี้กูเรียนมาอย่างนี้มึงเชื่อไม่เหมือนกูมึงอ่านไม่เหมือนกูมึงเรียนไม่เหมือนกูมึงผิดทะเลาะกันตายเลยครับทุกคนความเชื่อในเรื่องของความเชื่อแต่ละบุคคลแต่ละท้องที่แต่ละสังคมแต่ละประเทศแต่ละศาสนาย่อมมีจุดที่แตกต่างนะครับแต่สำหรับผมผมไม่เอาประเด็นเรื่องนี้มาทะเลาะกันและเบาะแว้งกันสำหรับผมผมมองว่าความเห็นที่แตกต่างต่างหากที่ทำให้โลกใบนี้นั้นแข็งแกร่งผมเปิดรับทุกๆคอมเมนต์นะครับผมผมเปิดรับทุกๆคำติผมบอกได้เลยผมก็ดราก้อนเปิดรับทุกๆคำติชมและผมก็ไม่ยึดติดกับคำติด้วยและผมก็ไม่ยึดติดกับคำชมคำชมถึงแม้ว่าจะทำให้เราดีใจ แต่ก็มีข้อเสียอาจจะทำให้เราหลงระเริงได้คำติมีหลายรูปแบบหลายๆอย่างติเพื่อก่อตรงนี้ผมขอน้อมรับด้วยหัวใจติด้วยอัตราติด้วยอคติติด้วยความเห็นต่างตรงนี้ผมปล่อยผ่านไม่แบกผมไม่แบกเพราะไม่มีประโยชน์ที่ผมจะต้องแบกถูกไหมครับทุกๆคน ทำไมผมจะต้องแบกคำติของพวกไอ้มนุษย์หลำนะครับนะเพราะฉะนั้นผมคือผมผมเป็นผมอย่างนี้ดีกว่าผมมีความสุขได้กับทุกคำติและทุกคำชมนะครับผมพี่น้องท่านใดคิดว่าคำพูดของผมผิดบ้างหรือเปล่าครับทุกคนนะครับสาเหตุที่ผมมีแบบนี้เป็นแบบนี้เพราะผมไม่ยึดติดกับความเชื่อครับและผม God Dragon บอกเลยผมไม่ทะเลาะกันเรื่องความเชื่อถ้าใครที่ติดตามผมมานานแล้วนะครับผมผมจะพูดทุกๆไลฟ์ว่าเรื่องความเชื่อผมไม่ยุ่งเรื่องความเชื่อเรื่องการคิดต่างเฮ้ยมึงคิดอย่างนี้กูคิดอย่างนี้อำเภอนี้คิดอย่างนั้นจังหวัดนี้คิดอย่างนี้ประเทศนี้คิดอย่างนั้นศาสนาคิดอย่างนี้ศาสนานี้คิดอย่างนั้นผมผมไม่มาทะเลาะผมปล่อยเลยผมเสรีผม freedom มากเรื่องความเชื่อเพราะผมมองว่าการที่ถ้าเราเอาความเชื่อมานั่งทะเลาะกันเพื่อที่จะหาผู้ชนะหรือหาว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดผมมองว่าแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยครับพระพุทธองค์ของเราทรงตรัสไว้นะครับผมในหลักการของพุทธะนะครับจงอย่ายึดติดกับความเชื่อแม้จะเชื่อว่าเชื่อหรือเชื่อว่าไม่เชื่อก็ตามเพราะมันจะทำให้เรานั้นเกิดมีอัตราและอยู่ในกรอบและผลสุดท้ายเราจะตกเป็นทาสของความเชื่อถูกไหมครับทุกคนผมฟรีเลยทำไมเพจ God Dragon มังกรสู้ผีนะครับผมถึงมีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆที่น่ารักทุกคนที่เข้ามารับชมทั้งคนที่เชื่อเรื่องผีและคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีแต่ทำไมเราอยู่ด้วยกันได้แบบสันติวิธีเชื่อไหมครับว่าเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูครับผมผมจะเช็คเลยณที่นี้นะครับผมทุกๆคนที่กำลังรับชมผมอยู่นะครับทุกท่านขอเรื่องจริงตอบผมแบบจริงๆนะทุกๆคนใครที่เชื่อเรื่องผีกดหนึ่งนะครับผมนะใครที่เชื่อเรื่องผีกดหนึ่งนะครับใครที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยกดสองเห็นไหมครับมีทั้งหนึ่งและสองนะครับผมแต่ทำไมเราอยู่ด้วยกันได้เราไม่เห็นต้องมาทะเลาะกันเลยถูกไหมครับเพราะเราเป็นตัวของตัวเองไงครับนะครับผมเราเป็นตัวของตัวเองนะครับผมเราเป็นตัวของตัวเองครับทุกท่านทำไมผม God Dragon นะครับผมมีคลิปทะลุหลักล้านสามสิบกว่าคลิปนะครับผมกับการไลฟ์สดนะครับผมทำไมผมมีคลิปหลักล้านสามสิบกว่าคลิปโดยที่ผมไม่เห็นต้องมีผีสักตัวครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนดูผมมาเคยเห็นอ่าผมทำผีลอยไปลอยมาหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องมีผีแต่ทำไมผมมีคลิปหลักล้านสามสิบกว่าคลิปเพราะผมมีใจนะครับผมและผมไม่เคยโฟกัสเรื่องผีเลยผมไม่เคยบอกทุกคนครับผีครับทุกท่านมันคือผีผมไม่เคยโฟกัสนะครับผมนะแต่สิ่งที่ผมโฟกัสคือแววตา eye contact นะครับผมเราคุยกันแบบจริงใจดีกว่าเราคุยกันแบบเฮ้ยผมไม่ใช่เน็ตไอดอลผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ชื่อดังมีคนตามเป็นล้าน leave it ลืมมันไปซะผมไม่ใช่ตรงนั้นแต่สิ่งที่ผมต้องการคือเราคุยกันแบบพี่น้องนะครับผมมองผมเป็นเพื่อนมองผมเป็นน้องมองผมเป็นพี่ตรงนี้แหละครับที่ผมมีความสุขในการไลฟ์สดยิ่งสถานที่น่ากลัวเท่าไหร่ผมบอกได้เลยผม God Dragon ยิ่งหลั่นล้าเท่านั้นถูกไหมครับทุกคนคุณลองดูได้เลยอันนี้เรื่องจริงถ้าสถานที่นะครับผมที่ สถานที่ที่ไม่น่ากลัวหน้าผมออกเลยหน้าผมจะเซ็งอย่างเช่นกับวันเนี้ยเช่นกับวันเนี้ยหน้าผมจะเซ็งแต่ถ้าผมไป Project X นะครับผมผมเจอสถานที่น่ากลัวผมเจอสถานที่ที่แม่งมีตื้นลึกหนาบางมีลับลมคมในมีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดผมแม่งโคตรหลั่นล้าผมชอบผมมีความสุขจริงๆครับผมมองว่าในเส้นทางนะครับผมสายสายอาชีพเดียวกันแล้วก็อะไรต่อมีอะไรผมเคารพทุกการตัดสินใจของทุกท่านนะครับผมผมรักพี่ป๋องผมบอกได้เลยผมรักพี่ป๋องกพลทองพับผมชอบอาจารย์ริวจิตสัมผัสนะครับผมผมชอบบุคลิกของท่านดูมีสง่าผมชอบมากเลยจริงๆนะครับผมแล้วผมชอบพี่ป๋องผมชอบพี่ป๋องพี่ป๋องนี่เปรียบเสมือนพี่ชายของผมผมชอบพี่แจ็คพี่แจ็คสายสิญจน์นะครับผมหรือพี่แจ็คเดอะโกสนะครับผมผมชอบมากนะครับและพี่แจ็คก็เป็นคนแรกที่ผมรู้จักในวงการผีนะครับผมผมรักพี่เอสัปเหร่อนะครับพี่เอสัปเหร่อเป็นเปรียบเสมือนอาวุโสในสายเพจผมรักแกพี่เอเหมือนเหมือนพี่ชายของผมผมรักพี่เอ็มผมรักประธานเอ็มประธานเอ็มคือปฐมบทของการไลฟ์สดใน Facebook ผมบอกได้เลยผมกล้าพูดคำนี้เพราะผมเองก็เคยอยู่กับเขาผมรักประธานเอ็มเพราะว่าประธานเอ็มก็เหมือนเพื่อนผมเหมือนเพื่อนที่สนิทกับผมนะครับผมเองก็เหมือนไอคอนสายล่าผีนะครับและผมก็รักทุกๆคนครับผมนะผมรักทุกๆคนใครที่อยู่ในสายนี้ผมไม่ทักผมไม่ชอบคุยนะครับผมผมไม่ชอบคุยว่ากูเก่งกว่ามึงกูคือที่หนึ่งกูไม่ผมไม่ชอบมันนี่ไม่ใช่สไตล์ผมกับคนไทยด้วยกันผมบอกนะตรงนี้เลยนะทุกๆท่านหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมีใครได้ยินผมพูดแบบนี้ผมขอพูดหน่อยกับคนไทยด้วยกันผมไม่ขอแข่งไม่ว่าใครก็ตามผมไม่ขอแข่งครับผมขอยอมแพ้แต่กับคนต่างชาติกับคนต่างชาตินะครับผมบอกได้เลยที่ไหนก็ได้ครับผมที่ไหนที่ว่าเฮี้ยนที่สุดจัดมาเลยออกตั๋วเครื่องบินให้ผมได้เลยนะครับจะอะไรก็ได้จะภารกิจจะท้าอะไรแข่งกับผมก็ได้ผมทำอะไรได้มากกว่าที่ทุกคนเห็นแต่เนื่องจากว่าณจุดนี้นะครับผมณจุดนี้เป็นสื่อสาธารณะการพูดการกระทำผมต้อง adapt และ apply และต้องสกรีนนะครับแต่หลังไมค์ให้ผมทำอะไรผมทำมาหมดแล้วผม God Dragon ทำมาหมดแล้วครับและผมทำยิ่งกว่าที่ทุกๆคนจะคิดว่าคนธรรมดาคนหนึ่งจะกล้าท้าและกล้าทำด้วยผมบอกณจุดนี้เลยนะครับผมผมทำมาเยอะมากนะครับแต่การนำเสนอเราไม่จำเป็นต้องโชว์เก่งนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องโชว์ห้าวเฮ้ยกูแม่งเจ๋งไอ้สัตว์เอ้ยกูที่หนึ่งเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สไตล์ผมนะกับคนไทยด้วยกันผมขอยอมแพ้ผมพูดนะตรงนี้เลยนะและใครเป็น เอฟ ซี ใครฝากไปบอกด้วยว่านี่คือสิ่งที่ผมคิดในก้นบึ้งหัวใจของผมครับผมคิดอย่างนี้จริงแต่กับ paranormal ต่างชาติทีมไหนก็ได้นะผมบอกเลยใกล้ไกลผมได้หมดได้เพนะครับจริงครับนี่คือความรู้สึกของผมนะความรู้สึกของผมที่อยู่ในในก้นบึ้งผมวันนี้ผมขอพูดจริงๆครับเพราะว่าน้อยมากที่ผมจะได้พูดเรื่องราวอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแบบนี้นะครับผมแต่ครั้งนี้ผมขอพูดหน่อยเพราะผมเชื่อว่าบางคนอาจจะตั้งแง่บางคนอาจจะเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนนั้นไปเปรียบเทียบกับคนนี้ไปเปรียบเทียบกับใครต่อใครว่าใครเก่งกว่ากันใครเจ๋งกว่ากันผมบอกได้เลยว่าอย่าเอาผมไปแข่งกับใครที่เป็นคนไทยผมขอยอมแพ้อันนี้จริงๆนะไม่ได้ถ่อมตนหรืออะไรใดทั้งสิ้นหรือสร้างภาพตอแหลผมพูดจากใจกับคนไทยด้วยกันผมไม่ขอขอแข่ง นะผมขอยอมแพ้แต่กับต่างชาติผมสู้สุดใจครับเหมือนกับที่พี่บัวขาวนะครับผมที่เอาชนะชาวต่างชาติแต่พี่บัวขาวไม่อยากเอาชนะคนไทยด้วยกันแต่สำหรับคนต่างชาติพี่บัวขาวนักมวยไทยของเราฮีโร่ของเรานะครับต่อสู้เต็มที่แล้วพี่บัวขาวไม่ยอมแพ้ด้วยนะครับผมนี่แหละครับคืออุดมการณ์ของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับและผมจะทำให้ดูทุกๆคนจริงๆครับถ้าวันหนึ่งผมอยู่ในจุดที่สูงกว่านี้หรือถ้าวันหนึ่งผมมีผู้ใหญ่ support หรือเป็นรายการหรือถ้าวันหนึ่งผมผมเติบโตผมใช้คำนี้ดีกว่าเชื่อไหมผมจะเนรมิตอะไรหรือรายการผีที่ดีๆให้ทุกๆคนได้รับชมกันเลยแบบที่ไม่ต้องมีรายการผีไม่จำเป็นต้องมีผีนะถูกไหมครับรายการผีไม่จำเป็นต้องมีผีผม God Dragon นะครับไม่จำเป็นต้องมีผีแต่ทำไมผมมีคลิปหลักล้านเกินสามสิบกว่าคลิปหลายๆคนอาจจะเห็นเห็นมุมมองของผมแล้วจะเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ว่าผมอาจจะไม่ชอบคนนี้ผมอาจจะไม่ชอบคนนั้นหรือเปล่าจริงๆผมบอกได้เลยว่าผมไม่มีศัตรูกับใครผมไม่มีศัตรูกับใครเลยเส้นทางสายนี้เลยนะไม่มีอาจารย์ริวนี่ผมชอบผมชอบอันนี้ผมพูดตรงๆผมชอบบุคลิกผมชอบวิธีพูดผมชอบมุมมองนะครับผมชอบมากครับแต่คนชอบเอาผมไปโยงไปโยงอะไรกันมั่วซั่วไปหมดนะครับแล้วก็อ่าผมกับหมอปลาผมกับหมอปลาไม่เคยมีอะไรกันผมบอกได้เลยนะแม้กระทั่งผมเองยังดูยังดูหลายๆคลิปของหมอปลาเลยเมื่อก่อนนะครับผมนะนะแล้วก็ชอบด้วยนะครับ <laughs> ชอบด้วยผมชอบหมอปลานะอย่าเอาผมไปเชื่อมโยงกับใครต่อใครแล้วก็ทุกๆคนเลยทุกๆคนทุกๆสายทุกๆท่านนะครับผมตรงนี้บอกได้เลยว่าเราอยู่แบบไม่มีศัตรูดีกว่าเราอยู่แบบ family ดีที่สุดนะครับผมนะผมบอกได้เลยว่าจิตแข็งจิตอ่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าคนจิตอ่อนจะกลัวหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นคนจิตอ่อนจะทำให้เราไม่ค่อยมีสติเพราะว่าเรากลัวเกินเรากลัวมากเกินไปนะครับผมวิธีที่จะทำให้หายกลัวเชื่อไหมทุกๆคนนะผมนะครับผมเคยถูกหลายๆอาจารย์บอกว่าผมจิตอ่อนแล้วนี่คือชะตาของผมที่ผมจะต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ผมสวนทางผมสวนเลนผมสวนชะตาผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อแล้วผมก็ทำทุกวิถีทางและในที่สุดผมเอาชนะตัวเองได้เกิดเป็นคนอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาครับทุกท่านนะครับผมจริงๆอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาดวงดาวบนฟากฟ้าเขาไม่มายุ่งอะไรกับเราหรอกครับทุกคนดวงดาวดาวข้างบนคือดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ต่างมีหน้าที่ของตัวเองก็มากพออยู่แล้วเขาไม่มายุ่งกับมนุษย์หลายๆหมื่นล้านคนทั่วโลกหรอกครับนะดวงดาวบนฟากฟ้ามีอะไรให้ทำเยอะแยะนะครับมนุษย์อย่างเรานี่สิครับที่ต้องทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอาชนะเอาชนะตัวเองเอาชนะสังคมเอาชนะโลกใบนี้นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมจะฝากชีวิตไว้กับโชคชะตาผมคนหนึ่งที่ไม่ฝากผมเคยฝากนะครับและผมก็ไม่ฝากต่อไปจิตแข็งจิตอ่อนไม่เกี่ยวนะครับผมจิตอ่อนเจอจิตอ่อนมีเซนส์จิตอ่อนหวั่นไหวง่ายนุ้งนิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไม่เกี่ยวครับทุกท่านไม่เกี่ยวเลยครับผมนะคือคนเรามักจะถูกตีกรอบเพราะคำว่าเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ทำไมเราไม่คิด เองบ้างนะครับผมเราคิดเองบ้างก็ได้อย่าลืมนะครับทุกคนความเห็นที่แตกต่างที่ทำให้โลกใบนี้นั้นแข็งแกร่งนะครับผมเราต้องคิดเองนะครับผมถ้าเราจิตอ่อนจิตแข็งไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเป็นคนกลัวต่อไปหรือเป็นคนที่จะกล้าลุกขึ้นมาสู้กับตัวเราเองแค่นั้นเองผมคนหนึ่งที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วครับทุกท่านและผมก็พยายามทำและผมทำได้แล้วด้วยนะครับผมทำให้คนเป็นแสนนะครับผมก้าวข้ามผ่านพ้นต่อความกลัวนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยตรงนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังตบมือข้างเดียวไม่ดังครับผมช่วยได้ผมพูดได้ก็จริงแต่ผมผมมีสิทธิ์ที่จะทำได้เพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือตัวคุณว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองไหมอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแล้วถ้ามันดีขึ้นจงเปลี่ยนอะไรก็ตามถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันแย่ลงไม่ต้องไปเปลี่ยนมันปล่อยมันไว้อะไรปรับได้ก็ปรับปรับไม่ได้ก็ต้องปล่อยนะครับผมเฉกเช่นกับความกลัวนะครับผมความกลัวมีหลากหลายความกลัวไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปนะทุกท่านสมองอะมิกดาลาสร้างให้มนุษย์นะครับผมสร้างให้คนเรามีความกลัวเพราะอะไรเพราะเป็นเครื่องที่เอาไว้ protect นะครับ protect หลายๆอย่างนะครับผมความกลัวถ้าเราจำแยกจำแยกมันนะมีอยู่สองประเภทหลักๆไม่นับสี่ ห้า หกที่เป็นแยกย่อยนะทุกคนมีอยู่สองประเภทครับในเรื่องของความกลัวหนึ่งกลัวเพื่อที่ไม่ให้เราเติบโตกับสองคือกลัวเพื่อไม่ให้เราตายแบบสองดีนะครับผมแบบสองนี่คือดีมากความกลัวควรจะมีไว้เพราะถ้าเราตัดความกลัวที่มันกันไม่ให้เราตายทิ้งไปเราจะกลายเป็นคนดันทุลังและผลสุดท้ายตัวเราเองจะซวยนะครับผมความกลัวเพื่อไม่ให้เราตายจงกลัวต่อไปเถิดนะครับผมเพราะนี่คือสิ่งที่สมองบอกเรานะครับผมคือสิ่งที่สมองบอกเราแต่ความกลัวที่มันปิดกั้นเราไม่ให้เราเติบโตสักทีนะครับผมไม่ให้เราเติบโตสักทีบางคนนะครับผมหลายๆคนไม่เติบโตเพราะว่าไปยึดติดกับความเชื่อมากเกินไปก็ไม่ดีนะนะครับผมหรือยึดติดกับคำบอกเล่าหรือยึดติดกับคำที่เขาบอกว่าเขาว่ากันว่าก็ไม่ดีเช่นกันนะครับผมหรือเอะอะไรนะครับผมเราเจอประเภทมิจฉาชีพแห่งความเชื่อพอเราจะไปแตะต้องอะไรบางสิ่งเราจะไปพิสูจน์อะไรผลสุดท้ายเขาเหล่านั้นบอกว่ามึงไม่เชื่ออย่าลบหลู่เอ้าไอ้เหี้ยคำนี้จบเลยครับทุกคนคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช้ได้แต่ไม่ใช่ทุกกรณีนะครับผมเพราะคำนี้ถ้าเราใช้ผิดที่ผิดทางผิดวาระผิดเวลามันจะเหมือนกรอบแก้วที่เอาไว้ครอบความจริงความจริงของบางคนหรือบางกลุ่มไม่อยากให้เราแตะไปเปิดโปงหรือไปให้รู้ความจริงนะครับผมก็เลยอ้างว่ามึงไม่เชื่อมึงอย่าลบหลู่จบเลยคำนี้แตะไม่ได้แล้วถ้าแตะบาปมั่งถ้าแตะอาจจะโดนลุมมั่งถ้าแตะอาจจะโดนกันดำมั่งหรืออาจจะโดนอะไรต่อมีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมวิทยาศาสตร์เขาถึงให้เราทดลองค้นคว้าและก็สรุปนะครับผมไม่ใช่เขาว่ากันว่าแล้วก็จะต้องว่าอย่างนั้นอีกตลอดไปร้อยปีพันปีผ่านไปก็ต้องเขาว่ากันว่าหรือนะครับผมแท้จริงแล้วหลายๆสิ่งนะครับที่ปัจจุบันได้คลี่คลายแล้วหลายๆประเด็นนะครับผมเพราะเพราะอะไรเพราะมีคนที่กล้าที่จะไปพิสูจน์นะครับกล้าที่จะทำลายกรอบแก้วแห่งความเชื่อกล้าที่จะไป ทำลายตรรกะของเอะอะอะไรของคนบางกลุ่มไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไว้ก่อนเลยนะน้ำผุดขึ้นมาสาธุสาธุมึงอย่าแตะมึงอย่านั่นนะใครไปพิสูจน์โดนด่าหมดมึงไม่เชื่อมึงอย่าลบหลู่มึงไม่เชื่อมึงก็ไม่ต้องมาลบหลู่ผลสุดท้ายชาวบ้านตักแห่กินน้ำที่ทะลุจากน้ำขี้น้ำท่อปัสสาวะน้ำระบบบำบัดนะครับหลายๆกรณีนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมผมบอกแล้วผมก็ดราก้อนไม่แตะต้องความเชื่อความเชื่อผมไม่แตะนะครับแต่ต้องสมเหตุสมผลนะถ้าสมเหตุสมผลถ้าความเชื่อใดก็ตามมีนัยยะมีนัยยะมีแง่คิดมีสติเตือนใจและมีคำสอนหรือมีสัญลักษณ์ที่คนรุ่นเก่าได้แฝงเอาไว้ในเรื่องราวนั้นในความเชื่อนั้นนะครับผมบางทีพูดดีๆไม่เชื่อต้องใส่สัญลักษณ์ในเรื่องเล่าและเรื่องราวใส่สัญลักษณ์ลงไปในตำนานนั้นตรงนี้ผมเห็นด้วยนะผมก็ดราก้อนเห็นด้วยแล้วผมก็อยากให้ความเชื่อเหล่านั้นคงอยู่กับมนุษย์ต่อไปเพราะความเชื่อบางความเชื่อดีมากบางความเชื่อผมยังนึกในใจเลยว่าเฮ้ยคนรุ่นเก่าคิดได้ยังไงวะนะครับผมอันนี้ดีมากนะครับผม <laughs> ผมคนพูดไม่เก่งครับทุกท่านนะครับผมผมคนไม่ค่อยมีตำราอะไรในหัวเยอะนะครับผมนะผมมีแค่ใจนะครับแค่นั้นเองผมคิดอะไรผมรู้สึกอะไรผมก็พูดตามนั้นนะครับผม ผมเอ่อไม่ชอบท่องจำหรือไปลอกวิกิมีเดียมาหรือไปคัดลอกข้อความใน Google หรือใน YouTube เพื่อที่จะมาพูดให้ตัวเองดูเป็นนักวิชาการอันนั้นไม่ใช่สไตล์ผมนะผมก็แค่คนคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งที่พูดทุกสิ่งออกมาจากหัวใจแค่นั้นเองคือบอกได้เลยผม God Dragon นะครับเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของจิตและวิญญาณแต่ผมไม่ให้ความสำคัญใดๆก็ตามในเรื่องของผีแลบลิ้นปิ้นตานะครับผมไม่สมเหตุสมผลไม่มีประโยชน์ไม่มีแก่นสารไม่มีสาระตรงนี้บอกได้เลยไปไกลตีนลิฟต์เลยนะครับผมแต่ผมให้ความสำคัญกับในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับและผมเป็นอย่างนี้จริงๆครับทุกท่านพี่ร้องเพลงได้ไหมครับเสียงผมยังกับควายออกลูกเลยครับผม <coughs> ตอนอยู่บางแคเธอช่วยขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยาเธอช่วยย่าขายสบู่ กลับมากรุงเทพโฉมตูแม่เรนูขายข้าวหน้าเป็ด ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลิ้นจี่ อยู่ลพบุรีคนดีไปขายปลาดุก ไปอยู่อุดรขายที่นอนและขายฟูกร่ำรวยจากขายปลาดุกเธอเลยฟุกขายข้าวคุกกะปิ ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรีคนดีไปขายปลาดุก ไปอยู่อุดรขายที่นอนและขายฟูก ร่ำรวยจากขายปลาดุกเธอเลยฟูกขายข้าวคุกกะปิ